สวัสดีค่ะเชฟตู่นะคะ วันนี้เชฟตู่จะพาทุกคนมาทำเมนู Christmas Choco Joy กันค่ะทุกคนค่ะ ดูน่าทานมากๆเลย พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มทำกันได้เลยค่ะ วันนี้นะเชฟใช้เป็นเครื่องตี สามจุดห้า ลิตร อย่าเพิ่งอยากได้นะคะทุกคน
อย่าเพิ่งอยากได้
เรามาดูการทำงานของน้องก่อน
พี่กุ๊กไก่มาแล้วราคาเท่าไหร่
อย่าเพิ่งอยากได้ เออเห็นไหมล่ะ เชฟบอกแล้วว่าอย่าเพิ่งอยากได้นะจ๊ะ
ดู
เดี๋ยวเราดู
อนุภาพก่อน
ขั้นตอนการทำก่อน
ค่ะ
อ่ะ น้องออย มาดูเครื่องตี สามจุดห้า ลิตรพี่ๆ น้องสามารถถอดโถได้แบบนี้ได้ด้วยนะ แต่วันนี้เชฟจะตีแบบตั้งโต๊ะ เพราะว่าอะไรคะ เนื้อสปันเราจะตีทุกอย่างให้ครบ ห้า นาที
ค่ะ
และเราค่อยทำการหยอดน้ำมันนะคะทุกคน นี่ อันดับแรกเนี่ยเราจะยกแบบนี้ก่อน อันดับแรกเราจะเทไข่ไก่ลงไปค่ะ เอามาใกล้ๆตรงนี้ดีกว่า เออ นี่แบบนี้เลยพี่ๆ เทไข่ไก่ลงไปได้เลยจ้ะพี่ๆจ๋า นี่ ตัวนี้รู้สึกว่ามันจะโดน มันจะโดนแอร์พี่ๆจ๋าแล้วน้องก็เลยเป็นคราบเนาะ ไม่เป็นไรเราไม่ต้องเอาส่วนนั้น ต่อไปพี่ๆจ๋า
ค่ะ
เทอะไรจ๊ะ
พี่เดี๋ยวคนถามราคาพี่ตุ๊ก
อ่า เทนมข้นจืดลงไปค่ะ เราก็
สวัสดีค่ะ
เทน้ำตาลทรายขาวลงไปค่ะ
สวัสดีค่ะ
เทแป้งเค้กลงไปค่ะ นี่
เหรอคะ
ผงโกโก้ค่ะ นี่ผงฟูค่ะ
ทำสติกเกอร์ มันแบบ อย่างเงี้ย
เบกกิ้งโซดา เออ เบกกิ้งโซดา เราก็ตามด้วย เอส พี นะคะทุกคนค่ะ เราก็จะป้าย เอส พี ไปที่หัวตะกร้อได้เลยนะจ๊ะ นี่แบบนี้นะคะ เอส พี เอส พี นี้จะช่วยในเรื่องที่ทำให้เค้กของเราขึ้นฟู พี่พี่จ๋า เดี๋ยวเชฟขอคน คนให้เข้ากันก่อนนะ ไม่งั้นมันจะฟุ้งนะคะทุกคน หลังจากนั้นพี่พี่จ๋าเราก็จะทำการตีได้เลยค่ะ ตัวนี้เราจะเหลือน้ำมันพืชไว้นะพี่พี่จ๋า อ่า ทำการตีได้เลยค่ะ นี่ ตีไปเลยค่ะพี่พี่จ๋า ถ้าเราดูแล้วว่าเราตีแค่นี้มันน้อยพี่พี่เราสามารถยกออกมาตีแบบนี้ได้ด้วย นี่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 
อ๋อ ถ้าใครตีสูตรน้อยๆเนาะพี่ตู่เนาะ
ใช่ใช่ค่ะ เชฟทีน่าเราต้องแบบ มันต้องให้ถึงก้นโถนะคะพี่พี่จ๋าเออ
ดีอ่ะ ดีมากเลย
อันนี้เชฟจะตีไปที่เบอร์ห้าเลยนะ อืม นี่ ออยดู
โอ้ เครื่องความแรงกี่วัตต์คะ
ตัวนี้เท่าไหร่นะเชฟทีน่าพันเท่าไหร่นะ ต้องคอยปาดโถผสมด้วยนะคะ เพราะว่าเห็นไหมส่วนผสมมันจะอยู่ข้างๆโถนะคะพี่ๆนี่ เดี๋ยวน้องไม่เข้ากันนะ นี่ ตัวนี้ผ่านไปประมาณสามนาทีแล้วนะคะ ทุกคนขา นี่เดี๋ยวเราตีแป๊บหนึ่งก็ได้แล้ว
โอ้ง่ายมากเลยนะพี่ตุ๊
ใช่เชฟทีน่าง่ายค่ะ อืม สวยนะเนื้อเค้กอะทุกคน นี่น้องออย ทีนี้เราจะทำการหยอดน้ำมันนะคะ ทุกคนขา ตอนนี้เราตีครบนาทีแล้ว นี่ ในระหว่างที่หยอดน้ำมันนะพี่ๆเราก็จะตีไปพร้อมเลยนะ
ค่ะ
นี่หยอดน้ำมันลงไปเลย
ทำไมต้องค่อยๆหยอดน้ำมันคะพี่ตู่คะ
มันจะได้เข้ากันค่ะเชฟทีน่า
อ๋อต้องใส่ไปทีเดียวไม่ได้ใช่ไหมคะ
อืม ใช่ค่ะ สีแดงนี่มีที่มาที่ไปนะเชฟ นี่พี่ๆ เวลาเรายกขึ้นเห็นไหมคะ เนื้อเค้กของเรามันจะพับไปพับมาน้องออย มันจะเป็นริบบิ้นพี่พี่จ๋า เขาบอกว่าที่วิธีการตีเนื้อสปันให้ได้นะ เนื้อเค้กต้องพับไปพับมาแบบนี้นะคะ
อ๋อ
ใช่พี่ๆ ตัวนี้ได้แล้วค่ะ
แล้วคือจะมีความนุ่ม
แล้วก็ที่สำคัญเวลาเราตีเค้กพี่พี่จ๋าไม่ว่าจะตีเค้กอะไรก็แล้วแต่เครื่องตีเราต้องแรงนะคะ ทุกคนกำลังต้องได้นะจ๊ะ
อืม อันนี้กำลังไฟเท่าไหร่นะพี่ตู่คะ
ตัวนี้กำลังไฟอยู่ที่ห้าร้อยวัตต์ค่ะ
อ่าห้าร้อยวัตต์นะก็ห้าร้อยวัตต์นี่ก็ถือว่าไม่ได้กินไฟมากนะพี่ตู่คะ
ใช่พี่พี่จ๋าไม่กินไฟมากนะคะ นี่ในระหว่างนี้นะ เนื้อเค้กเราทำเสร็จแล้ว แต่ว่า
ม่านขนม
เชฟจะวอร์มเตาไว้ก่อนนะคะเนาะเดี๋ยวเราจะบีบเนื้อเค้กใส่ถ้วยคัพเค้ก
นี่ค่ะว่า อืม
ตัวนี้นะคะพี่ๆเชฟจะอบด้วยเตาอบของ Bake with Aun นะ ของเราจะมีสีฟ้าแล้วก็สีชมพูค่ะ เป็นเตาอบอบ หกสิบ ลิตรพี่พี่จ๋าเราปรับไฟไปที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศานะคะทุกคน แล้วก็หมุนมาที่บนล่าง
ค่ะ
ข้างล่างเราก็ หมุนเครื่องทำงานเลยค่ะ
โห
ข้างล่างเราตั้งเวลาได้ เราก็
เขาเรียกว่า
เทแป้งใส่ถุงบีบค่ะ
พี่พี่ดูนะแป้งจะพับเป็นริบบิ้น
ใช่พี่ๆเห็นไหมเนียนมาก
สวยงามมาก
เชฟทีน่าจริงๆแล้วอ่ะเนื้อสปันอ่ะต้องได้แบบนี้นะทุกคน
ต้องตีให้ได้แบบนี้
ใช
ถ้าตีไม่ได้แบบนี้มันจะเป็นยังไงคะพี่ตุ๋ม
่ มันมันก็จะไม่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 นุ่มฟูนะคะทุกคน
เป็นเม็ดใช่ไหมคะ
แล้วก็กำลังเครื่องของเราต้องได้ด้วยนะทุกคนค่ะ
กำลัง
อ่า ตัวนี้นะเชฟจะใช้เป็น ถ้วยจีบกระดาษ แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นถ้วยพิมพ์ขันข้าวเบอร์สิบพี่พี่จ๋าตัวนี้นะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้วยกระดาษนี้เป็นไซส์นี้ค่ะ
ค่ะ
สา สามสามศูนย์นี่
อ่า
หนึ่งแถวมีแปดร้อยใบค่ะพี่ๆ
ค่ะ
ไปซื้อมาหนึ่งแถว น่าจะใช้เกือบเป็นปี <laughs> พี่ๆจ๋าดู
ถูกมากพี่ตู่
นี่ถ้วยอันนี้คุ้มนะคะพี่ๆจ๋าเป็นถ้วยจีบกระดาษ หรือว่าเราต้องการที่เป็นสีสันจัดไป
อ่าค่ะ
ได้เลย มีทุกอย่างนะที่ร้านเบเกอรี่นะคะ อืม อืม แล้วเราก็บีบลงตรงนี้เลยค่ะ เนี่ยพี่ๆ ตัวนี้เราจะใส่เกือบเต็มเลยนะน้องออยแบบ
ค่ะ
เหลือไว้นิดนึงนะคะ
มีพี่ถามว่าถ้วยกระดาษเบอร์อะไรนะคะ
เบอร์สามสามสามศูนย์ค่ะ พี่จ๋าสูตรนี้นะ พี่ๆจะได้ประมาณเก้าชิ้นนะคะพี่ๆจ๋า
อ่า
จะได้ประมาณเก้าชิ้น
ใครทำเยอะก็คูณสูตรได้เลย
ใช่ แบบนี้ค่ะ ก็จะนำเข้าอบค่ะ เราจะอบไฟบนไฟล่าง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศานะคะ
อืมค่ะ
อบประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ พี่พี่จ๋า
จ้า
เดี๋ยวเชฟเอาเข้าอบได้เลย ทุกคนเนื้อเค้กเนียนมาก นี่
ใช่ แล้วเดี๋ยวเราจะสอนแต่งหน้าพี่พี่จ๋า
ใช่จ้า
จะมีความแบบว่ากรอบๆเนาะพี่
นี่หัวบีบตรงก้นมันนะคะ เขาเรียกว่าตรงก้นเนาะ ไม่ใช่หัวเนาะ
ใช่ค่ะ
กดเพื่อที่จะให้เป็นรูแบบนี้ นี่พี่พี่มา เรามาทำการกดได้เลย นี่ กดลงไปค่ะ นี่ เราค่อยๆหมุนนะคะ รอยมันจะได้สวยๆ นี่ทุกคน นี่ เห็นไหม โคตติ้งลงไป นี่พี่พี่จ๋า นี่ ทุกคนหอมอะหอมเนื้อเค้กข้างหลังอะ มันดี อ่า จุ่ม จุ่มแค่พอ พอเคลือบนะคะพี่พี่จ๋า
เงาสวยมาก
อืม เราก็เคลือบ มันโดนถ้วยก็ไม่เป็นไรพี่พี่จ๋า โดนถ้วยจีบไม่เป็นไรนะ อืม อืม อ่า น้องออยพอได้อย่างนี้แล้วนะ พี่พี่จ๋า อีกอย่างหนึ่งนะเชฟอยากอยาก คลุกกับอันนี้นะมันจะได้ไหมอะ ในระหว่าง ใช่ใช่ อยากลองอ่ะทุกคน อืม
อุ้ยเลิศ
เลิศไหม เชฟจะบีบบัตเตอร์ครีมตรงกลาง
มันยังพูดไม่พอ
เออ มันยังไม่จบค่ะพี่ๆ เราก็บีบครีมขึ้นมาเลยค่ะ ตัวนี้นะเชฟจะบีบแค่นี้นะทุกคน ไม่ไม่ไม่เอาสูงมากนะ เราจะบีบตรงกลางแบบนี้
ว้าว เป็นไงพี่พี่สวยไหม
เนี่ยทุกคน นี่ ได้กินทั้งครีม ได้กินทั้ง coating พี่ๆ
ข้างหลังนี่โอเคอยู่ใช่ไหมคะ
ตัวไหนคะ
ข้างหลัง
เดี๋ยวเราก็จะใช้ พินเซ็ต นี่ ตัวนี้นะ เราจะใส่เยลลี่สีแดง ทุกคนถ้าคนไหนมีไอเชอรี่ลูกเล็กๆอ่ะ วางได้เลยนะ
แต่งเชอรี่ก็จะแบบว่าดูแบบ
ใช่ใช่
สวยใช่ไหมพี่คะ
เชฟทีน่าดูแบบว่าพรีเมียม
อันนี้ดูเหมือนเค้กโบราณ พี่อุตส่าห์แบบว่าไฮโซ
เออ น่ากินมากๆพี่พี่จ๋า ตัวนี้เคลือบ coating แบบหน้าเงามากๆเลยพี่พี่ดูแล้วชื่นชอบพี่พี่จ๋าอย่าลืมเอาไปทำตามกันนะ
พี่โรส
เป็นยังไงกันบ้างคะพี่พี่จ๋าทำเมนูนี้แล้ว ชื่นชอบพี่พี่ทำง่ายมากๆเลย อย่าลืมเอาไปทำตามกันนะคะสำหรับเมนูนี้เชฟขอตัวไปแล้วนะคะ เจอกันเมนูหน้าค่ะ